โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบสี่ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โดยท่านเจ้าคุณมหานายก ผู้ตรวจการคณะสงฆ์ได้จัดตั้งขึ้นเป็นโรงเรียนวัด อาศัยศาลาโรงธรรมของวัดใหม่กำแพง หรือวัดเสนานุชรังสรรค์ในปัจจุบันเป็นตัวโรงเรียน ครั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด พระราชเมธี ผู้ตรวจการคณะสงฆ์มาตรวจ และเห็นว่ามีเด็กเข้ามาเล่าเรียนเป็นจำนวนมาก ควรจะจัดให้เป็นตัวโรงเรียนหลวงขึ้นได้ จึงจัดหาครูให้คนหนึ่ง พร้อมให้นามโรงเรียนว่า ราชบำรุง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระเสนานุชิต ฉิม ผู้ว่าราชการเมืองตะกั่วป่า เห็นว่ายุวชนในตำบลตลาดเหนือ ตลาดใต้ กับตำบลใกล้เคียงมีจำนวนมาก ยังไม่ได้รับการศึกษา เพราะสถานที่ศึกษามีน้อยไม่พอกับจำนวนเด็ก จึงได้สร้างโรงเรียนขึ้นตรงหน้าวัดเสนานุชรังสรรค์ ตั้งนามโรงเรียนว่า โรงเรียนเสนานุกูล ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระนิพิษนิติศาสตร์ กับหลวงพิลาสวรรณสาร ข้าหลวงตรวจการศึกษาพร้อมด้วยหลวงกิติวาทธรรมการมณฑลภูเก็ต ขุนมารพานุศาสตร์ ธรรมการจังหวัดพังงา นายชื่นชัยสิริ นายอำเภอตะกั่วป่า ต่างเห็นพ้องว่าโรงเรียนเก่าชำรุดทรุดโทรมมาก ควรจัดตั้งเสียใหม่ จึงได้เริ่มก่อสร้างและเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เปลี่ยนชื่อโรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำอำเภอตะกั่วป่าเสนานุกูล และเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียนจากโรงเรียนประจำอำเภอตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ด้านการบริหารโรงเรียน โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล บริหารงานภายใต้การบริหารงานของนายเลิศทิไกร พิรม ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการสี่ฝ่าย ดังนี้ นางวรอิสรา พรหมพัฒน์ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายพาหนร่วมใจ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวชนาการหมื่นพันชู รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน และนางพัทธิดากันสนอ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ
วิสัยทัศน์ โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล เป็นองค์กรชั้นนำแห่งการเรียนรู้ สู่สังคม คุณธรรมนำเทคโนโลยี ยืนหยัดบนเวทีสากล บนพื้นฐานความเป็นไทย ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานความเป็นไทย สู่ความเป็นสากล สอง พัฒนาผู้เรียนเต็มตามศักยภาพ และสนับสนุนส่งเสริมอัจฉริยภาพของผู้เรียน สาม ส่งเสริมและพัฒนาครู บุคลากรทางการศึกษาให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ สี่ พัฒนาระบบบริหารจัดการศึกษาให้ได้มาตรฐานมุ่งผลสัมฤทธิ์ขององค์กร ห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ คำขวัญโรงเรียน กะยิราเจ กะยิราเถนัง ถ้าจะทำให้ทำจริงๆ ปรัชญาของโรงเรียน รักวิชา รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่คุณธรรม อัตลักษณ์ คณะสีเด่น เน้นความสามัคคี เอกลักษณ์ วาย ซี เด่น เน้นเทคโนโลยี สีประจำโรงเรียน เขียว ขาว อักษรย่อโรงเรียน สน ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ประกอบด้วยอาคารทั้งสิ้น ห้า อาคาร ดังนี้ อาคารหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้องผู้อำนวยการโรงเรียน สำนักงานกลุ่มบริหารงานทั่วไป สำนักงานกลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ สำนักงานกลุ่มบริหารงานวิชาการ นอกจากนี้ยังมีห้องเกียรติยศ ห้องดนตรีไทย ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้อง ที โอ ที ห้องสารสนเทศ และห้องศูนย์ประนอมรุ่นเยาว์ อาคารสอง เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม มีห้องเรียนซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ ได้แก่ ห้องตะกั่วป่า ห้องสมุดธรรมะ ห้องดนตรีสากล เป็นต้น อาคารสาม เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของห้องแนะแนว และห้องประชุมหนึ่ง อาคารสี่ เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ซึ่งประกอบด้วยห้องปฏิบัติการจำนวนเจ็ดห้องเรียน นอกจากนี้ยังมีห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องเซีย และห้องเรียน เอ็ม อี พี อาคารห้า เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษา และกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นอกจากอาคารทั้งห้าหลังแล้ว ยังมีอาคารฝึกทักษะและส่งเสริมการฝึกอาชีพให้กับนักเรียนโดยเฉพาะ ได้แก่ อาคารอุตสาหกรรม อาคารคหกรรม อาคารนาฏศิลป์ ห้องสหกรณ์ ธนาคารโรงเรียน สนามเทนนิส สระว่ายน้ำ สนามตะกร้อ เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ความรู้ของนักเรียนที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือ หอสมุดวิทยาบริการ ซึ่งเกิดขึ้นจากความร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมใจของคนในชุมชน ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน ร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างอาคารดังกล่าว ภายในประกอบด้วย ศูนย์อีบุ๊ก มุมวิชาการ มุมสืบค้น เป็นต้น
ปัจจุบัน โรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล ได้เปิดทำการเรียนการสอนให้นักเรียนจำนวน ห้าสิบสอง ห้องเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ยี่สิบเจ็ด ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน ยี่สิบห้า ห้องเรียน แบ่งเป็นห้องเรียนทั่วไป ห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี และห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต โดยมีนายเลิศทิไกรภิรมย์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตะกั่วป่าเสนานุกูล